เอาละครับคุณผู้ชมครับเปิดเรื่องช็อกเรื่องจริงคอนเฟิร์ม 100% สาวไทยเราล้นกราฟโค้ชอ๊อดเปิดแผนต้นน้ำยันปลายน้ำจำใจตัดชื่อเหลือ 12 คนสุดท้ายกับรุ่นเยาวชนทุกชุดซึ่งก็ยังมีการวางระบบรูปแบบใหม่นะครับที่จะทำเอาสะเทือนโอลิมปิกปี 2028 บอกเลยว่าไม่ใช่ชุดหลักของเราไม่ใช่ชุด 21 ปีแต่ว่าจะเป็นชุดไหนนั้นที่เป็นตัวตั้งตัวตีโค้ชอ๊อดวางเป้าหมายในการแข่งขันโอลิมปิกเกมที่ประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นติดตามได้ในคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับวงการวอลเลย์บอลสาวไทยกันอีกแล้วนะครับแต่ว่าจะเป็นทุกเรื่องราวทุกชุดรุ่นอายุที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้เพราะโค้ชอ๊อดเองมีการเปิดใจออกมาแล้วนะครับว่าการคัดเลือกรุ่นเยาวชนที่ผ่านมาทั้ง16 ปี 19 ปี 21 ปีมันมีอะไรดีบ้างและเป้าหมายระยะยาวระยะสั้นเนี่ยจะเป็นอย่างไรรวมถึงทีมชาติไทยชุดใหญ่เราเช่นเดียวกันนะครับตอนนี้เหลืออีกเพียงแค่1คนก็คือพรพรรณเกิดปราชญ์ที่รอเข้าแคมป์ทีมชาติโดยจะมาเข้าแคมป์เนี่ยในช่วงพฤษภาคมเป็นช่วงกลางเดือนส่วนคนล่าสุดที่เดินทางมาถึงก็เป็นอัจราพรคงยศนะครับที่เดินทางมาจากญี่ปุ่นโดยเรามาเริ่มกันที่เรื่องราวของสาวไทยเราชุดเยาวชนกันก่อนนะครับล่าสุดเนี่ยมีการอัปเดตออกมากับการคอนเฟิร์ม 100% ว่าในรุ่นเยาวชนของเราครับทั้ง16 ปี 19 ปี 21 ปีในปีนี้ในฤดูกาลนี้นะครับจะสามารถส่งรายชื่อได้ไปแค่12 คนทุกรุ่นอายุเลยโอ้โหก็ถือว่าเป็นการตัดตัวที่เข้มข้นมากๆนะครับเพราะอย่าลืมทั้ง16 ปี 19 ปี 21 ปีของเราที่คัดเลือกได้รายชื่อมาล่าสุดหลังจากคัดตัวก็ตัดได้เพียงแค่18 คนเท่านั้นนะครับหลังจากนี้ก็ต้องรอเข้าแคมป์ฝึกซ้อมรอแบบการซ้อมแบบเข้มข้นมากกว่าเดิมจะตัดเหลือ12 คนสุดท้ายก็โอ้โหตัดเยอะนะก็ตัดไปถึง6 คนนั่นเลยครับแล้ว6 คนนี้เนี่ยตำแหน่งอาจจะซ้ำกันหรือไม่ซ้ำกันก็ได้ก็ไม่แปลกใจเลยครับที่แต่ละชุดของไทยเราเนี่ยโค้ชแต่ละรุ่นอายุก็ทำทีมคนละสไตล์กันนะครับบางชุดก็มี middle block เนี่ยเยอะเป็นพิเศษ6 คนบางชุดก็มีตัวเซตเนี่ยเยอะแล้วก็อีกบางชุดก็มีทั้งหัวเสามีทั้ง middle block ที่โอ้โหต้องรอการตัดตัวอีกเยอะเลยครับพิสูจน์กันหนักมากๆสำหรับรุ่นอายุเยาวชนของไทยเราโดยที่ล่าสุดเองครับโค้ชอ๊อตหลังจากคัดตัวนักกีฬาเสร็จสรรพเนี่ยก็ได้ออกมาเผยถึงแผนรูปแบบการพัฒนาวอลเลย์บอลสาวไทยเราที่จะครอบคลุมทุกระดับตั้งแต่รากหญ้าไปจนถึงเวทีโลกซึ่งโค้ชอ๊อตเองครับก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงภาพรวมของการฝึกซ้อมและก็ดูแนวทางวอลเลย์บอลสาวไทยเราในปัจจุบันว่ามีความก้าวหน้าอย่างมากในตอนนี้นะครับโดยเฉพาะในระดับเยาวชนเนี่ยซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญของการสร้างนักกีฬาทีมชาติไทยในอนาคตโดยก็มีการวางแผนระบบพัฒนาแบบครบวงจรเลยครับโค้ชอ๊อตก็ มีการเปิดโรดแมปตั้งแต่ต้นน้ำก็คือระดับโรงเรียนจนถึงเยาวชนที่เป็นกลางน้ำและก็ระดับปลายน้ำเนี่ยซึ่งก็คือทีมชาติชุดใหญ่และสิ่งที่เห็นชัดที่สุดเลยครับโค้ชอ๊อตก็ได้เห็นถึงการพัฒนาของน้องเยาวชนนะและก็มีทักษะความสามารถจนอาจจะเติบโตขึ้นมาเป็นตัวแทนของทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้ในอนาคตซึ่งก็ยังเน้นย้ำออกมาถึงความสำเร็จของระบบพัฒนาเยาวชนโดยเฉพาะการคัดเลือกนักกีฬาที่เพิ่งจบไปล่าสุดนะครับก็ถือว่าได้นักกีฬาที่มีศักยภาพสูงทั้งรุ่นอายุ 21 ปีรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีและก็รุ่นอายุไม่เกิน 16 ปีโดยชุดที่เป็นหัวใจหลักสำคัญของการแข่งขันชิงแชมป์โลกที่จะถึงนี้ก็เป็นชุดรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีนะครับที่โค้ชอ๊อตเองเหมือนจะตั้งเป้าให้ทำงานดีที่สุดเพราะว่าในรุ่นอายุนี้เมื่อรอบที่แล้วเนี่ยเราคว้าอันดับ 6 ของโลกมาครองได้ชุดที่มีน้องเฟิร์นวริศราอยู่ร่วมทีมนั่นแหละครับแล้วก็มีน้องปภัชยาพลคำหรือว่าอีกหลายต่อหลายคนที่เล่นในชุดนั้นแล้วโค้ชอ๊อตเองครับก็บอกว่าในรุ่น 19 ปีที่จะแข่งขันกับโครเอเชียและก็เซอร์เบียตั้งเป้าว่าทีมชุดนี้เนี่ยจะทำงานให้ดีที่สุดนะครับและก็ก้าวไปให้ไกลกว่ารุ่นพี่ในอดีตที่เคยคว้าอันดับ 5 และก็อันดับ 6 ของโลกมาได้อันดับที่เราได้เยอะที่สุดเนี่ยเป็นอันดับที่ 5 ของโลกแต่ว่าต้องย้อนกลับไปนานเลยนะครับและมาได้อีกทีนึงก็เป็นอันดับ 6 ของโลกในปี 2021 ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะน่าจะอยู่ในช่วงนี้ส่วนในรุ่นอายุไม่เกิน 16 ปีครับโค้ชอ๊อตก็ได้มอบหมายให้ทีมงานสตาฟรับผิดชอบการเตรียมทีมซึ่งตอนนี้มีนักกีฬาทั้งหมดเนี่ย18 คนที่ถูกคัดเลือกมาและก็จะมีการตัดตัวอีกครั้งก่อนเดินทางไปแข่งขันนะครับจะต้องตัดตัวออกไปถึง6 คนแล้วอย่าลืมนะครับว่าผู้เล่นที่เอามาเนี่ยต้องไม่ซ้ำกับตำแหน่งเดิมเยอะเกินไปพอที่จะลงสลับสับเปลี่ยนกันได้ภายใน3เซตหรือว่า5เซตโดยน้องๆชุดนี้ครับก็จะมีระยะเวลาการเก็บตัวประมาณ60 วันแล้วโค้ชอ๊อตยังย้ำว่าจะต้องให้ความสำคัญกับสถานที่ฝึกซ้อมความพร้อมทางด้านร่างกายพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานให้แข็งแรงรองรับการเติบโตในอนาคตและทีมอายุไม่เกิน 19 ปีนะครับซึ่งชุดนี้เนี่ยผมก็เคยบอกไปก่อนหน้านี้ว่าเป็นชุดที่เหมือนเป็นความหวังใหม่ของไทยเราเพราะว่า19 ปีในวันนี้เนี่ยจะเติบโตไป 24 ปีในปี 2028 ก็คือโอลิมปิกที่ประเทศสหรัฐอเมริกาทั้งโค้ชอ๊อตเองทั้งเฟิงคุณและก็ทีมงานสตาฟรวมถึงสมาคมครับก็ถือว่าให้น้องๆรุ่นอายุไม่เกิน 19 เนี่ยเป็นกลุ่มหลักที่สมาคมวางแผนในระยะยาวซึ่งก็จะมีการฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อให้พวกเขากลายเป็นแกนหลักของทีมชาติชุดใหญ่โดยในตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ work ที่สุดที่โค้ชอ๊อตเห็นนะจากการฝึกซ้อมจากการคัดเลือกตัวก็มีเรื่องความแข็งแรงเข้ามาเกี่ยวแล้วก็เรื่องของพลังร่างกายที่ดีมีความฟิตนะครับแต่จุดอ่อนก็มีเยอะทั้งในด้านของเทคนิคนะครับเช่นการรับเสิร์ฟการรับตบและก็การเล่นลูกผสมที่ยังต้องพัฒนาอีกมากก็เลยเป็นเหตุผลให้โค้ชอ๊อตเนี่ยจะจริงจังกับชุด 19 ปีเป็นพิเศษนะครับถึงขั้นเตรียมโปรแกรมฝึกซ้อมที่เข้มข้นมากขึ้นในช่วงเวลา 70 วันข้างหน้าและน้องๆในรุ่น 21 ปีเนี่ยก็ส่วนน้องๆรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปีครับในรุ่นนี้การพัฒนาเนี่ยอาจจะช้าเกินไปหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะถ้าเกิดโค้ชอ๊อตมาไวกว่านี้ผมว่ารุ่น 21 ปีก็ยังมีความหวังอยู่นะครับแต่ว่า ที่แน่ๆจะเป็นตัวแทนทีมชาติไทยในอีกไม่เกิน3ปีและถือว่าเป็นกลุ่มกลางน้ำที่กำลังจะเติบโตขึ้นไปทีมชาติชุดใหญ่โดยโค้ชอ๊อตก็ได้ออกมาระบุเหมือนกันนะครับว่านักกีฬาในรุ่นนี้มีศักยภาพที่สูงและก็ถูกพัฒนาให้พร้อมรับบทบาทในระดับนานาชาติแล้วนี่ก็เป็นสิ่งที่โค้ชอ๊อตได้ระบุออกมานะครับจากการคัดเลือกตัวผู้เล่นและก็การตัดรายชื่อให้เหลือ18คนจากทั้งหมดเนี่ย30-40 คนนะโค้ชอ๊อตเองก็ฟิตมากๆ3วันติดนะครับในการคัดเลือกนักกีฬาส่วนนักกีฬาเองก็ฟิตไม่แพ้กันอย่างผู้เล่นที่ติดร่วมกัน2ชุดเนี่ยทั้งณัฐริกาวสารที่ติดทั้ง19ปีติดทั้ง21ปีอันนี้ก็ฟิตเหมือนกันนะครับน้องฟิตมากนะวิ่ง test ถึง2วันร่วมทดสอบถึง2วันโดยทั้ง2ชุดเองครับจะมีโปรแกรมเดียวกันก็คือการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกซึ่งในรุ่น19ปีครับจะแข่งขันที่ประเทศโครเอเชียและก็เซอร์เบียที่เป็นเจ้าภาพร่วมกันโดยไทยเราครับอยู่สายเดียวกันกับอียิปต์โครเอเชียแคนาดาเม็กซิโกและก็เยอรมนีโดยเกมแรกของไทยเราในอายุ 19 ปีนะครับจะแข่งขันในวันที่ 2 ถึง 13 กรกฎาคมถามว่าเจอสายงานหนักไหมก็ถือว่าหนักอยู่ระดับหนึ่งนะแต่ผมคิดว่าน่าจะผ่านได้นะ 19 ปีของเราเนี่ยแต่ละคนก็ดุดันแข็งแกร่งนะครับซึ่งเยาวชนแต่ละทีมชาติเนี่ยอาจจะยังไม่ดูแบบดุดันเหมือนกับชุดใหญ่ของพวกเขานะทั้งโครเอเชียแล้วก็เยอรมันผมว่าเราสู้ได้เพราะตอนนี้เนี่ยการแบ่งโถของเราก็อยู่โถดีเลยนะครับอยู่โถที่2ในการแบ่งกลุ่มอยู่ร่วมกับญี่ปุ่นตุรกีบราซิลไทยแลนด์และก็ออกมาแบ่งสายเนี่ยเราก็อยู่กลุ่ม A นะร่วมกับเจ้าภาพเรียกว่าพอสู้ได้นะครับพอสู้ได้เยอะเลยแหละซึ่งการแข่งขันชิงแชมป์โลกรุ่น 19 ปีเนี่ยจะคัดเอา4ทีมผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายก็คือถ้าเกิดไม่จมบ๊วยกับรองบ๊วยจะผ่านเข้ารอบ 16 ทีมทันทีเดี๋ยวยังไงรอตามน้องๆกันนะครับส่วนอีกรุ่นอายุหนึ่งครับก็คือรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปีจะมีรายการแข่งขันชิงแชมป์โลกเหมือนกันโดยจะเริ่มแข่งขันเนี่ยในวันที่ 4 ถึง 17 สิงหาคมนี้ที่ประเทศอินโดนีเซียเป็นเจ้าภาพนะครับโดยไทยของเราเองครับอยู่สายที่หินมากในรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปีนะครับเจอกับเบอร์ต้นๆของโลกทีมแรกเนี่ยเป็นบราซิลครับทีมที่ 2 เป็นญี่ปุ่นทีมที่ 3 เป็นตูนิเซียทีมที่ 4 เป็นชิลีและก็ทีมที่ 5 เป็นบัลแกเรียรูปแบบการแข่งขันก็เหมือนกันเลยครับไทยเราก็ถ้าเกิดจบ1ใน4เนี่ยผ่านเข้าไปสู่รอบ 16 ทีมได้แต่ก็ต้องชนะรัวๆเหมือนกันนะที่แน่ๆเจอญี่ปุ่นบราซิลผมว่าเป็นชุดที่พวกเขาวางให้เล่นในชุดใหญ่ได้แล้วนะครับโอกาสเจอกันก็มีและรุ่นอายุนี้เนี่ยโค้ชอ๊อตเองก็บอกว่ามันเป็น segment ที่ใหญ่และก็อาจจะไปถึงระดับ World Class ได้เลยเพราะเป็นชุดที่จะก้าวขึ้นไปเล่นในทีมชุดใหญ่ในอนาคตอีกไม่กี่ปีข้างหน้างานนี้ก็ต้องรอชมรอติดตามกันนะครับน้องๆสาวไทยเราไปเล่นวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกเนี่ยก็อาจจะได้เห็นอะไรหลายๆอย่างที่เป็นเครื่องการันตีว่ารูปแบบที่เราวางไว้เนี่ยมันจะประสบผลสำเร็จในอนาคตส่วนในรุ่น 16 ปีหญิงครับก็จะเป็นรายการชิงแชมป์เอเชียที่จะจัดขึ้นประเทศจอร์แดนนะครับในวันที่ 20 ถึง 27 กรกฎาคมนี้โปรแกรมค่อนข้างชุกนะครับตั้งแต่กรกฎาสิงหากันยาเนี่ยก็น่าจะมีแล้วก็มิถุนาอีกที่เป็นเนชั่นลีกรวมไปถึงสิ้นปีเนี่ยก็จะเป็นการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกแล้วก็ มีซีเกมตบท้ายด้วย เรียกว่าโปรแกรมชุกงานหนักกันสุดๆ และทีมชาติชุดใหญ่ของเราตอนนี้นะครับโค้ชอ๊อดเองก็ได้ออกมาเปิดเผยเหมือนกัน ว่าเตรียมตัวเข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกซึ่งจะเริ่มในอีกประมาณ 30 วันข้างหน้า โดยนักกีฬาชุดใหญ่เนี่ยก็เริ่มทยอยเข้าแคมป์กันเกือบครบแล้วนะครับเหลือเพียงแค่พรพรรณคนเดียวอัชราพรเนี่ยเดินทางมาร่วมสมทบแล้วก็น่าจะพักประมาณ 3-4 วัน น่าจะมาเข้าแคมป์ร่วมทีมชาตินะครับส่วนพรพรรณเกิดปราชญ์เองครับโค้ชอ๊อดก็บอกว่าจะมาสมทบประมาณวันที่ 16 ถึง 17 พฤษภาคม และจะมีเวลาการซ้อมอยู่ประมาณ 10 วันก่อนเดินทางคือ 10 วันนี้เนี่ยจะเป็นการซ้อมแบบ full team เต็มทีม ซึ่งในสัปดาห์นี้เลยสัปดาห์นี้นะครับทางทีมงานสตาฟของสาวไทยเราชุดใหญ่เนี่ยก็จะมีการเตรียมวางแผนการเล่นเพื่อพบกับทีมชาติโปแลนด์โอ้โหเรียกว่าเตรียมกันมาตั้งแต่เนิ่นๆแล้วโค้ชอ๊อตยังมีการทิ้งท้ายอีกนะครับว่าไม่ได้มองแค่ปีนี้หรือว่าปีหน้าในการคัดเลือกในการวางระบบแผนนะครับแต่ว่ามองไกลไปถึงอีก4ปีข้างหน้าว่าทีมชาติไทยเนี่ยต้องมีแกนหลักที่แข็งแกร่งและก็สามารถแข่งขันกับทีมระดับโลกได้อย่างสูสีจริงๆโค้ชอ๊อตก็เคยประกาศกร้าวออกมาแล้วในช่วงที่คุมทีมชาติในช่วงที่เข้ามาคุมทีมชาติครั้งล่าสุดนะครับก็บอกว่าอยากจะติดท็อป 10 ของโลกอยากจะคว้าแชมป์เอเชียอยากจะพาสาวไทยเราไปเล่นโอลิมปิกให้ได้ด้วยการวางแผนอีก4ปีข้างหน้านี้ต้องแบบนี้ครับเป็นโค้ชทีมชาติไทยเนี่ยความมั่นใจต้องมาก่อนถ้าเกิดมีรูปแบบการเล่นมีแผนการเล่นชัดเจนมีการแก้เกมที่เข้าน้ำสมน้ำสมเนื้อเนี่ยโอ้โหเจอทีมระดับโลกเราก็ไม่กลัวนะครับที่ผ่านมาเนี่ยเรายังไม่เห็นโค้ชที่แก้เกมดุดันนะครับจริงๆก็มีแหละเป็นโค้ชด่วนที่แก้เกมได้นะครับแต่พอมาโค้ชยะเนี่ยรู้สึกว่าการแก้เกมจริงๆก็มีอยู่แหละกับการแก้เกมนะครับแต่สุดท้ายเหมือนมันไม่ตรงจุดเท่าไหร่จนได้โค้ชอ๊อตมาที่เจอกับเกาหลีใต้เนี่ยผมเห็นชัดเจนเลยว่าเอ้ยโค้ชอ๊อตเขามองเห็นปัญหานะแล้วก็มองวิธีแก้ปัญหาให้กับสาวไทยเราในการเล่นแต่ละช็อตในการเล่นแต่ละ timing นักกีฬาเองก็เข้าใจนะครับฝึกซ้อมมาเล่นแบบไหนแก้เกมมาแบบไหนก็มีแผน 1 2 3 ในหัวแล้วอีก4ปีข้างหน้าสาวไทยเราจะสะเทือนโอลิมปิกได้หรือเปล่าเดี๋ยวยังไงมารอชมรอติดตามนะครับโค้ชอ๊อตเองมีการวาง 19 ปีนี่แหละเป็นแกนหลักซึ่งพอถึงช่วงนั้นเนี่ยชุดใหญ่ของเราณเวลานี้ก็น่าจะ retire กันมากพอสมควรยังไงก็รอชมรอติดตามกันได้นะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย